ความหมายของเอเชียนคัพนะครับมาวิเคราะห์กันหน่อยนะครับการเตรียมทีมของคู่แข่งในเอเชียของทีมชาติไทยนะครับว่าวิธีการที่เขาเตรียมทีมหรือเข้าแคมป์ต่างๆเนี่ยมีความแตกต่างอย่างไรนะครับเราจะไล่เรียงกันทุกกลุ่มเลยนะน้องก๊อฟ
ครับผม อืม ครับ ใช่ ครับผมก็เดี๋ยวเอเชียนคัพก็จะเริ่มขึ้นแล้ว
นะครับ ครับ
เผลอแป๊บเดียวเองนะครับในศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายเนี่ยก็ 24 ทีมเนี่ยที่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยแต่ละทีมเนี่ยก็เตรียมความพร้อมกันค่อนข้างที่จะ เต็มที่เลยนะ
โอ้โหต้องบอกว่าบางทีมนี่ไปเก็บตัวต่างประเทศ
ครับ
นะครับมีโปรแกรมอุ่นเครื่องเนี่ยต่ำๆนะ 2-3 เกมด้วยกัน
อ่าใช่
นะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับว่าแต่ละชาติของการแข่งขัน เอเชียนคัพรอบสุดท้ายเนี่ยเตรียมทีมกันอย่างไรบ้าง
ครับ
นะครับผมเริ่มที่กลุ่ม A ก่อนเลยนะครับกาตาร์เจ้าภาพเนี่ยก็แน่นอนว่าพวกเขามีความพร้อมมากที่สุดแล้วก็เป็นแชมป์เก่าด้วยนะ
อืม ครับ
จากปี 2019 นะครับกาตาร์เนี่ยมีอุ่นเครื่องไปแล้ว2เกมนะครับก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์ก็คือเขาชนะ
อืม
กัมพูชาก่อน 3-0 แล้วก็อุ่นเครื่องแพ้จอร์แดน 1-2 นะครับ
ครับ
ก็คือเลือกทีมอุ่นเครื่องนี่อาจจะยังไม่ได้เป็นทีมที่โหดมากนัก
อ่าใช่
นะครับผลงานก็ถือว่า ไม่ได้ดีเท่าไหร่
ครับ
นะครับสำหรับเจ้าภาพนะครับมีจีนนะครับจีนเนี่ยเลือกไปเก็บตัวที่ UAE นะ
อืม
UAE เนี่ยก็มี ชายแดนติดกัน
ติดกันใช่ครับ
กับกาตาร์นะครับสภาพอากาศก็ใกล้เคียงกันหลายชาติเลือกที่จะไปเก็บตัวที่ UAE ก่อน
ครับ
นะครับผมจีนเนี่ยอุ่นเครื่องแพ้ฮ่องกงนี่ถือว่าพลิกล็อกเหมือนกันนะ
อืม
อย่าลืมว่าจีนเนี่ยเป็นคู่แข่งของทีมชาติไทยด้วยนะครับฟุตบอลโลกนะครับผมแล้วก็เขาเดินทางไปตั้งแต่
ใช่ อืม
7 มกราคมแล้วไปถึงที่กาตาร์นะ
ครับ อืม
หลายชาติเนี่ยเดินทางไปก่อนเลย
ใช่เดินทางไปตั้งแต่คือหลังปีใหม่บางทีมก็เดินไปตั้งแต่ปีใหม่นะบางทีไปถึงตั้งแต่ปีใหม่
นะครับ ใช่ ครับทาจิกิสถานนะครับก็นี่เป็นอีกหนึ่งชาติที่เก็บตัวที่ UAE
อ่าครับ
นะครับแล้วก็อุ่นเครื่องชนะฮ่องกง 2-1 เดินทางไปกาตาร์ 8 มกราคม
อืม
นะครับส่วนเลบานอนนะครับอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับอุ่นเครื่องชนะจอร์แดน 2-1 อุ่นเครื่องแพ้ซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นสายเดียวกับไทยนะครับไป
ครับ
0-1 แต่ก็เดินทางไปกาตาร์ตั้งแต่ 2 มกราคมจะเห็นว่ากลุ่ม A เนี่ยก็เดินทางไปตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้ว
ครับ
นะครับ
ก็ในส่วนของกลุ่ม B นะครับ 4ทีมนี่ก็ถือว่ามีการเก็บตัวกันเต็มที่เลยนะครับเริ่มตั้งแต่ออสเตรเลียนะครับนี่ก็บินไปเก็บตัวที่
ครับ ครับ
UAE เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อุ่นเครื่องไป เกมหนึ่งนะครับเอาชนะบาห์เรนไป2-1นะครับออสเตรเลียนี่ก็เดินทางไปถึงกาตาร์ในวันที่8มกราคมก็ถือว่าไปปรับเรื่องของสภาพร่างกายเต็มที่เลยนะครับแล้วก็มีทีมอย่างอุซเบกิสถานนะครับก็อุ่นเครื่องเอาชนะคีร์กิสถานไป
ใช่ ครับ
2-1 คีร์กิสถานนี่เป็นคู่แข่งนัดเปิดสนามกับทีมชาติไทยนะครับ
ครับ
ก็ อุ่นเอาชนะคีร์กิสไป 2-1 นะครับนี่เดินทางไปเก็บตัวตั้งแต่ปีที่แล้วนู่น
ครับ
วันที่ 25 ธันวาคมนะครับถือว่าพร้อมมาก
คือหลายชาติเนี่ยเดินทางไปตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว
ๆใช่ครับ
นะครับก็คืออยู่กับกาตาร์มาอย่างยาวนานเลยนะครับ
ครับผมแล้วต่อไปเป็นอินเดียนะครับนี่ก็เดินทางไปกาตาร์ตั้งแต่วันปีใหม่เลยนะครับวันที่
ครับ
31 ธันวาคมนะครับแล้วก็ทีมสุดท้ายอย่างซีเรียนะครับในกลุ่ม B ไปเก็บตัวที่ UAE นะครับแล้วก็ลงอุ่นเครื่องไป2เกมด้วยกันนะครับก็อุ่นเสมอกับคีร์กิสถานครับ1-1นะครับแล้วก็อุ่นเครื่องเสมอกับมาเลเซียครับ2-2นะครับทางซีเรียเนี่ยเดินทางไปถึงกาตาร์ตั้งแต่วันที่ 7 มกราคมนะครับ
นะครับต่อไปกลุ่ม C นะครับอิหร่านอีกหนึ่งทีมเต็งแชมป์ก็ว่าได้
ครับ
นะครับผมอุ่นเครื่องชนะบูกินาฟาโซไป 2-1 นะครับผมแล้วก็อุ่นเครื่องชนะอินโดนีเซียนะ
ครับ
ไป 5-0 ด้วยกัน
ใช่
นะครับแต่ว่าเดินทางไปกาตาร์ตั้งแต่ 8 มกราคมแล้วนะครับส่วน
ครับ
UAE นะครับอุ่นเครื่องชนะคีร์กิสถาน 1-0 อุ่นเครื่องแพ้โอมาน 0-1 เดินทางไปกาตาร์ตั้งแต่ 8 มกราคมเช่นเดียวกันนะครับฮ่องกงนะ
ครับ
อีกหนึ่งชาตินะครับที่เลือกไปเก็บตัวที่ UAE ก่อน
ครับ
นะครับมีเกมอุ่นเครื่องชนะจีน 2-1 นะครับแล้วก็อุ่นเครื่องแพ้ทาจิกิสถาน 1-2 เดินทางไปกาตาร์ตั้งแต่ 5 มกราคมส่วนปาเลสไตน์นะครับ อุ่นเครื่องแพ้อุซเบกิสถาน 0-1 อุ่นเครื่องเสมอกับซาอุดิอาระเบีย 0-0 แล้วก็เดินทางไปกาตาร์ตั้งแต่ 3 มกราคมแล้ว
ครับผมแล้วก็ไปกลุ่ม
นะครับ
D นะครับเต็งหนึ่งนะครับเต็งแชมป์เลยนะครับอย่างทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ
ครับผม ครับ
นี่ก็บินไปเก็บตัวที่กาตาร์ตั้งแต่วันที่ 8 มกราคมนะครับลงสนามไป 2 นัดนะครับ ตั้งแต่วันที่1เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่จะไปกาตาร์เนี่ยอุ่นเครื่องก่อนเจอกับทีมชาติไทยที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เอาชนะทีมชาติไทยไป
ครับ ใช่ครับ
5-0 เลยนะครับก่อนที่จะไปอุ่นเครื่องกับจอร์แดนที่กาตาร์นะครับแบบเป็นอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับกับจอร์แดนแล้วก็ถล่มจอร์แดนไป
ใช่ครับ
6-1 นะครับถือว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยนะครับสำหรับเบอร์ 1 เอเชีย
ใช่แล้วก็ 10 นัดหลังสุดนี่ชนะรวดเลยนะ
นะครับ ชนะรวดเลยครับผมแล้วก็ทีมต่อไปครับในกลุ่มเดียวกับญี่ปุ่นนะครับอย่างอินโดนีเซียโอ้โหอินโดนีเซียนี่เพื่อนบ้านอาเซียนเรานะครับบินไปเก็บตัวที่ยุโรปเลยนะครับที่ประเทศตุรกีนะครับแล้วก็มี2เกมอุ่นเครื่องอย่างอุ่นเครื่องแพ้ลิเบียไป1-2นะครับแล้วก็แพ้ให้กับอิหร่านไป0-5นะครับเดินทางไปถึงกาตาร์เมื่อวันที่8
ครับ ครับ
มกราคมนะครับถือว่าผลงานอินโดก็ในเกมอุ่นเครื่องยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแล้วก็เบอร์1จากอาเซียนบ้างครับอย่างทีมชาติเวียดนามนะครับนี่ก็เดินทางไปถึงกาตาร์ตั้งแต่วันที่
ครับ
5 มกราคมนะครับแล้วก็เพิ่งลงสนามอุ่นเครื่องแพ้กับคีร์กิสถานไปนะครับ1-2นะครับคีร์กิสนี่เป็นคู่แข่งทีมชาติไทยนะครับอย่างที่เรียนไปนะครับแต่ว่าเวียดนามเนี่ยแพ้ไปนะครับแล้วก็
ใช่
ชาติสุดท้ายในกลุ่ม D นะครับก็คือทีมชาติอิรักนะครับไปเก็บตัวที่ UAE นะครับแล้วก็เดินทางเข้าประเทศกาตาร์เนี่ยวันที่ 5 มกราคมนะครับแล้วก็มีเกมอุ่นเครื่องไปแล้ว1นัดแพ้ให้กับเกาหลีใต้ไป0-1นะครับ
ครับผมมาต่อที่กลุ่ม E ครับอีกหนึ่งเต็งแชมป์เช่นเดียวกันนะเกาหลีใต้เนี่ยก็เลือกไปเก็บตัวที่
ครับ
UAE นะครับ มีเกมอุ่นเครื่องชนะอิรัก 1-0 แล้วก็เดินทางไปกาตาร์ตั้งแต่ 8 มกราคมละ
ครับ
นะครับผมมาเลเซียครับทีมจากอาเซียนเหมือนกันนะครับอุ่นเครื่องเสมอซีเรีย 2-2 นะแล้วก็เดินทางไปกาตาร์ตั้งแต่ 1 มกราคมนะครับจอร์แดนอุ่นเครื่องแพ้เลบานอน
ครับ
1-2 อุ่นเครื่องชนะกาตาร์เจ้าภาพ 2-1 เดินทางไปกาตาร์ตั้งแต่ 2 มกราคมนะครับ
ครับ
แล้วก็บาห์เรนเก็บตัวที่ UAE เช่นเดียวกันนะครับอุ่นเครื่องแพ้ออสเตรเลียไป 1-2 เดินทางไปกาตาร์ 8 มกราคมนะครับแล้วก็มาที่กลุ่มสุดท้ายครับน้องก๊อฟ
ครับก็กลุ่ม F นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมเต็งนะสำหรับในการลุ้นแชมป์เอเชียนคัพนะครับนั่นก็คือซาอุดิอาระเบียนะครับนี่ก็เป็นทีมที่ถือว่าเพิ่งเอาชนะอาร์เจนตินาแชมป์โลกมานะครับในฟุตบอลโลกผลล่าสุดนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเต็งของกลุ่มนี้เลยนะครับในกลุ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
F นะครับโดยมีการอุ่นเครื่องไปแล้วเอาชนะเลบานอนไป 1-0 นะครับแล้วก็มีอุ่นเครื่องเสมอกับปาเลสไตน์ 0-0 นะครับแล้วก็ซาอุดิอาระเบียเนี่ยเดินทางไปถึงกาตาร์ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคมนะครับถือว่าความพร้อมของซาอุดิอาระเบียนี่ค่อนข้างพร้อมมากๆนะครับแล้วก็โอมานนะครับมีไปเก็บตัวที่
ครับ
UAE นะครับแล้วก็มีการอุ่นเครื่องเอาชนะจีน 2-0 แล้วก็แพ้ UAE ไป 0-1 นะครับโอมานนี่ไปเก็บตัว แล้วก็เดินทางไปถึงกาตาร์เนี่ยวันที่ 8 มกราคมนะครับแล้วก็ทางคีร์กิสถานนะครับเก็บตัวกันที่แคมป์ประเทศ
ครับ
UAE เหมือนกันนะครับแล้วก็มีเกมอุ่นเครื่องไปเยอะพอสมควรนะครับสำหรับคีร์กิสถานนะครับก็มีการแพ้กับอุซเบกิสถานไป 1-4 นะครับแพ้ UAE 0-1 แล้วก็เสมอซีเรีย 2-2 แล้วก็เอาชนะทีมชาติเวียดนามไป 2-1 นะครับคีร์กิสถานนี่ไปเก็บตัวที่กาตาร์เดินทางถึงตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคมเลยนะครับแล้วก็ทีมชาติไทยนะครับ
ครับผม
ก่อนที่จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์นะครับมีการอุ่นเครื่องเมื่อวันที่ 1 มกราคมนะครับด้วยการบุกไปแพ้ญี่ปุ่น 0-5 นะครับแล้วก็เพิ่งจะเก็บตัวรวมกันฝึกซ้อมเนี่ยวันที่ 7 มกราคมเป็นวันแรกนะครับแล้วก็เพิ่งซ้อมแบบ
ครับ
full team ครบ 26 คนเนี่ย
ครับ
วันแรกเนี่ยก็คือวันที่ 9 มกราคมนะครับแล้วก็ได้ลงสนามอุ่นเครื่องไป 1 นัดแบบปิดกับทีมชาติไทยชุด
ครับ
U23
ครับ
แล้วก็แบบปิดก็คือจะไม่มีผลการแข่งขันก็เราก็ไม่รู้ว่าผลการแข่งขันเป็นอย่างไรและสุดท้ายก็จะไม่มีโปรแกรมอุ่นแล้วเดี๋ยวจะเดินทางเข้าไปประเทศกาตาร์เนี่ยวันที่
ใช่ ครับ
11 มกราคมนะครับก่อนที่จะประเดิมสนามเจอคีร์กิสถานในวันที่
ครับ
16 มกราคม
ครับ คือจะเห็นว่าที่เราพูดมาหลายชาติเนี่ยจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องเต็มที่
ครับ
3 เต็มที่ 4 เกมแต่ว่ามันจะเป็นเกมอุ่นเครื่องที่บางอันเนี่ยนับเป็น Official บางอันเป็นแบบ
ใช่ครับ
Official
ครับ
นะครับ เป็น Unofficial นะครับคือจะมีความแตกต่างกันแต่ว่าหลายชาติเลือกที่จะอุ่นเครื่องกับเกมระดับนานาชาติ
ครับ
นะครับแล้วก็มีการเดินทางไปเก็บตัวโอเคอาจจะยังไม่เข้าไปที่กาตาร์เลยแต่ว่าจะไปที่ UAE ก่อนหลายชาตินะครับเป็นเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็ความพร้อมต่างๆทีมชาติไทยเป็นชาติเดียวในเอเชียนคัพนะที่มีความแตกต่างจากชาติคู่แข่ง
ใช่ครับ ใช่ ครับ
ทั้งหมดเลยนะครับคือการอุ่นเครื่องที่เราไปบุกเยือนญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่ดีมากนะ
ใช่ครับ
เราไปอุ่นเครื่องที่ต่างประเทศนะครับแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ต่อเนื่องไง
ไม่ได้ต่อเนื่อง
พอเรากลับมาจากวันที่1ปุ๊บโอเคไทยลีกดันมีโปรแกรม ตกค้าง
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นเกมตกค้างจากฤดูกาลที่แล้วด้วยนะเป็นเกมที่เขาเลื่อนมาด้วยนะ
ใช่ ของเลกแรก
คืออันนี้ต้องพูดกันตามตรงว่าไทยลีกเองก็ต้องโทษตัวเองด้วยที่ไม่สามารถจัดสรร
ใช่
เกมตรงนี้
อืม
ให้มันจบพร้อมกับเลกแรก
ครับ
ได้ไงพอผ่านปีมันทำให้พอมันเอฟเฟกกับทีมชาติปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็
ใช่ อืม
เป็นอาทิตย์เลย นะครับแล้วก็โอเคเรามีปัญหามากมายนะครับเรื่องโอเคมีผู้เล่นต่างๆ
ใช่ อืม
กว่าจะได้ผู้เล่นครบ26 คนเนี่ยก็ปาเวลาเข้าไปอีกยังโชคดีนะครับที่การแข่งขันของกลุ่มไทยเนี่ยเป็นกลุ่มสุดท้าย
โอ้โห อืม
ยังแต่จริงมันก็ไม่ใช่ข้ออ้างอ่ะ
ไม่ใช่ข้ออ้างใช่แต่ก็คือปัญหาของทีมชาติไทยมันหลายๆอย่างคือแฟนบอลเขาก็วิจารณ์นะว่าทำไมเราไม่เก็บตัวต่อยอดตั้งแต่
ครับ ครับแพ้ญี่ปุ่น
ไปเยือนญี่ปุ่นแพ้ญี่ปุ่นเสร็จกลับมาเต็มที่อาจจะปล่อยพัก1วันหรือ2 วันก็ได้แล้วก็กลับมารวมตัวแม้ว่าจะมีนักเตะ8คนที่เล่นให้กับบุรีรัมย์กับแบงคอกนะตกค้างแต่ว่าที่เหลือก็ซ้อมกันได้แต่ทำไมไปวางโปรแกรมให้รวมพลฝึกซ้อมวันที่7 มกราคม
ครับ ครับแบงคอก ใช่ ครับ ที่เราเอาข้อมูลมาจะให้เห็นว่าวิธีการของชาติแต่ละชาติเนี่ย
อืม
คือเขาก็ค่อนข้างที่จะ เอาจริงเอาจังนะโอเคอาจจะมีคอมเมนต์ที่ผมอ่านแล้วอาจจะบางคนก็บอกว่า
ครับ
ทีมชาติไทยคงไปไม่ได้ไกลหรอกจะไปทำไมต้องไปเก็บตัวนานๆ
อืม
คือวิธีคิดแบบนี้มันก็หมายความว่านั้นเราก็ไม่เคยเตรียมพร้อมอะไรเลย จริงๆเอเชียนคัพเป็นรายการที่ใหญ่มากนะใหญ่รองจากฟุตบอลโลกนะ
ใช่ ฟุตบอลโลกอืม
ครับจริงๆคัพฟุตบอลโลกยังไม่ใหญ่เท่า
ครับ
เอเชียนคัพรอบสุดท้ายนะ
ใช่
คือ แต่ละชาติที่จะมาตรงนี้ได้เนี่ยมันต้องพิเศษจริงๆนะซึ่งเราจะเห็นว่าการเตรียมทีมของแต่ละชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะจริงจัง
ใช่ครับ อืม
มีเกมอุ่นเครื่องชัดเจนเก็บตัวชัดเจนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าอยากให้เป็นมาตรฐานใหม่เหมือนกัน
อืม ครับ ครับ
ในฟุตบอลไทยเพราะไม่อยากให้เห็นพอมีทัวร์นาเมนต์จะเกิดปัญหาทุกครั้งเลย
อืม
นะครับคือพอเราเอาข้อมูลมาเราเห็นแต่ละชาติแม้ว่าในชาติอาเซียนด้วยกันนะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียเขาก็
อืมเขาก็เตรียมพร้อมมากอืม
ใช่นะครับตรงนี้เองก็ต้องฝากไปถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลด้วย
ครับ
นะครับที่ คือโอเคละศรัทธาฟุตบอลไทยสำคัญ
อืม
เรื่องวิธีการจัดการเตรียมความพร้อมก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องผลงานก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ อ่าใช่
นะครับก็มาเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยชุดนี้เอเชียนคัพนะผลงานของอิชิอิ
ครับ อืม
อย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
วันที่เท่าไหร่นะ
ก็จะเตะนัดเปิดสนามนะครับในวันที่
ครับ
16 มกราคมเจอกับคีร์กิสถานนะครับในเวลา
ครับ
3 ทุ่มครึ่งเวลาไทยนะครับแล้วก็ต่อด้วยนัดที่2นะครับจะเจอกับทีมชาติโอมานในวันที่ 21 มกราคมนะครับก็จะเตะเวลาเดียวกันนะครับ 21:30 น.และนัดสุดท้ายนะครับของรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็จะเจอกับซาอุดิอาระเบียนะครับในวันที่ 25 มกราคมนะครับแต่ว่าคู่นี้นี่เตะในเวลา 4 ทุ่มตรงเวลาไทยนะครับ
ใช่ครับมาดูว่าทีมชาติไทยในยุคนี้ครับยุคใหม่ของอิชิอิจะผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปได้หรือไม่ครับ
ครับ ครับ